สวัสดีวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับกทมนะครับ อ่ะพอดี อาบน้ำเสร็จพอดีจังหวะว่างพอดีก็คุยกับ เอฟ ซี นิดนึงนะครับ อ่า ล่าสุดเนี่ยนะครับผมได้ข้อมูลมานะครับจากทางทีมงานที่ไปเปรียบไก่นะครับที่สนาม นะครับ อ่ะ เมื่อสัก สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยครับผมได้คู่ตัวหนึ่งที่เทิดไทยนะครับ นะแล้ว ทางสนาม นะครับมีกติกาใหม่นะครับว่า อาจจะเป็นเพราะ บางครั้งบางจังหวะบางผู้จัด ประมาณนั้นก็ได้ครับทางเทิดไทยบอกว่า อ่าไม่ไม่ ไม่ให้ถามเชิงกันนะครับผมชอบก็ตีเลยนะครับ นะ นะชอบก็ตีเลยนะครับ ถ้าชอบตัวไหนก็ใส่เลยนะครับไม่ต้องถามเชิงกันนะครับเพราะว่ามันมากความนะครับ นะ มันก็เป็นเหตุหนึ่งให้ได้คู่ยากนะครับ ถ้าถามเชิง นะครับสอง มันก็โอ้โหถามกัน บางบางคนมันก็ถามเยอะนะครับ นะ นะครับผมถามเยอะขยายเยอะจนแบบ อุ้มมาเปรียบแล้วก็อุ้มกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ไก่ทุกวันนี้นะครับพวกสีพวกอะไรนี่ดูยากแล้วนะครับ นะ หมายความว่าถ้าเราเป็นเชิง เราก็จะต้องตีได้ทั้งเชิงด้วยกัน และพม่า แต่ถ้าเราเป็นพม่า เราก็จะต้องตีได้ทั้งพม่าด้วยกัน และตีทั้งเชิง ประมาณนั้นนะครับเราจะไปเปรียบไหนเราก็ได้หมดนะครับ นะครับผมขอให้เท่าตัวอยู่นะครับ แต่ที่สำคัญนะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ไก่มันจะถนัดอยู่ข้างหนึ่งมันจะถนัดอยู่แบบหนึ่ง นะครับถ้าคุณถนัดพม่าปั๊บเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะถนัด เชิงด้วยกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าคุณเป็นพม่าคุณถนัดเชิง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะถนัด ตีพม่าด้วยกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะว่าไก่เชิงไก่ก๋อยเนี่ยที่เก่งกับพม่าเนี่ยจะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไก่ หัวล่าง ห้าสิบ หัวบน ห้าสิบ หมายความว่ามุดข้างล่างเนี่ยมุดท้องเข้าปีก มุดท้องเข้าปีกไถนากับขึ้นมาประกบหลังตีเนี่ย ลงห้าสิบขึ้นห้าสิบไก่แบบนั้นจะตีกับไก่พม่าได้ดี นะครับ แต่จะตีกับเชิงด้วยกันเนี่ยเสียเปรียบ นะมันจะมีเชิงอีกประเภทหนึ่งที่แบบเชิงหัวบน หัวบนเก้าสิบ นะครับผมบนเลยซ้ายขวาไม่ลงให้ใครเลยนะครับผมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าปีกบ้าง นะครับ ถ้าไก่ก๋อยตัวนี้ตีไปโดนเชิงตัวนั้นก็จะสู้เชิงตัวนั้นลำบาก แต่ถ้าเจอเปรียบไปเจอพม่า มันก็จะทำให้ง่ายขึ้น นะครับมันเข้าทาง นะครับ นั่นคือข้อเสียของไก่เชิงไก่ก๋อยนะครับ นะ ข้อเสียของเขานะครับเราควรที่จะระวังและเราควรที่จะเดาทางให้ถูกถ้าเปรียบแล้วมัน อ่าถ้าเปรียบแล้วคุยเชิงไม่ได้แต่อย่างหนึ่งผมก็มองว่าโอ้ดีนะดีนะครับมันทำให้ อ่ามันทำให้ได้คู่ง่ายมันทำให้ได้ใช้ มันทำให้เราได้ใช้ฝีตาไอ้เขาเรียกว่า มันให้เราได้ใช้ฝีมือ มันทำให้เราได้ใช้สายตาในการอ่านทางอ่านไก่นะครับนะประสบการณ์มันก็จะสำคัญ ในเรื่องนี้นะครับ ที่สะสมมาเราสามารถเอามาใช้ได้ ส่วนไก่พม่านะครับ ไก่พม่าเนี่ย ไก่พม่าที่ตีเชิงเก่งๆก็จะเป็นไก่พม่าแบบขยับ ล่อคือไก่ถอยนั่นแหละนะครับถอยตี อ่าแม่นๆนะครับผมถอยตีแม่นๆตีหัวล่างเก่งๆนะครับ นั่นคือพม่าที่เก่งกับเชิง นะครับผม แต่ เข้าใจคำว่าไก่ถอยไหมครับ ไก่ถอยเนี่ยเราไม่ได้นึกในหัวเราเราไม่ได้เราไม่ได้นึกถึงแข้งหน้า ไก่ถอยแล้วเรานึกถึงหยิบบิน จิกบินจิกบินจิกบินนะครับ ก็หมายความว่าถ้าหากคุณตีไก่พม่าถอยตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเอาไปตีกับไก่เชิงก็พอดีเข้าทาง จะเป็นก๋อยหรือจะเป็นเชิงหรือจะเป็นยังไงก็ได้หมดถนัด นะครับผมแต่ถ้าตีพม่าเหมือนกัน เสียเปรียบทันทีนะครับ นะบางคนก็มีตัวเก่งแหละนะครับไม่ว่ากันแต่ผมสังเกตดูส่วนใหญ่แล้วนะฮะ เสียเปรียบตรงไหนครับตรงที่ พอเอาไปตีพม่าด้วยกันพม่าอีกตัวหนึ่งมันยังไง เฮ้ยพม่าอีกตัวหนึ่งที่ตีด้วยอ่ะมันไม่ได้เดินเข้าเหมือนไก่เชิงอะสิ มันถอยเหมือนกัน พอถอยเหมือนกันปั๊บ ก็เลยเป็น <coughs> ตกเป็นหลุมพรางให้เขา นะครับผมก็เลยเป็น ตอนแรกก็จะเป็นนักกล้า พอเขาถอยปุ๊บก็เลยได้เป็นเหยื่อให้เขา เราก็ต้องเข้าพอเราเข้าไปก็โดนแข้งก่อน นะ เขาก็เข้าบ้างไหม เขาอาจจะถอยมากกว่าเราก็ได้ หรือเขาอาจจะล่อวิ่งยาวเลยก็ได้ เอาละพอเขาล่อแล้วเราก็ต้องตามพอเราตามก็ต้องไปโดนแข้งก่อนถึงจะไปหยิบบินเขาได้ถึงจะไปถึงเขา แล้วสัญชาตญาณของไก่พม่าตีพม่าเนี่ยปากโคตรเร็ว แข้งหน้าโคตรดี คือบินถี่กว่าไก่พม่าตีเชิง เสียเปรียบทันทีเห็นไหมครับ เสียเปรียบทันทีเห็นไหมอ่า ก็เลยแบบก็เลยแบบว่า บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนว่าถ้าเราเอาไก่ไปตีแล้วไม่ถามเชิงเนี่ยนะครับนะเราควรที่จะสังเกตดูคู่ต่อสู้ดีๆนะว่าตัวไหนคือเชิงหรือตัวไหนคือพม่าแยกให้ออกนะครับนะนั่นคือเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับนะทางสนามเทิดไทยล่าสุดตอนนี้แล้วต่อทางผู้จัดนะครับตอนนี้ก็โอ้เขาท่าอะไรกฎนี้นะครับไม่ต้องถามอะไรกันเยอะแยะนะครับบางทีถามก็ถามเยอะนะถามเยอะๆจริงๆบางคนนี่เยอะจริงๆนะครับนะวันนั้นผมอุ้มพม่าไปเปรียบนะพม่าตีไทยนะครับนะก็ถามก่อนนะพี่พี่ม่าใช่ไหมนะครับพม่าตีไทยผมบางทีมันก็บางทีผมก็ไม่ได้ค่อยอุ้มพม่านะครับบางทีเขาก็มองเห็นชื่อซุ้มชื่อฟาร์มแล้วก็เอ้ยพยานสีหนองจอกนะครับเสี่ยชาญเอ้ยไก่เชิงนะครับแต่ผมอุ้มพม่าไปก็ต้องถามอ่าผมก็บอกม่าครับก็บอกเข้าไปเป็นม่าครับอ่าล่อไหมครับล่อไหมมันต้องถามล่อเลยอ่าแล้วก็อ่าอ่าขยับนิดหน่อยครับนะถ้าอึดอัดหน่อยก็จะวิ่งอยู่อ่าแล้วก็มีคำถามอีกแล้วแผลแผลไหนพี่แผลเดี๋ยวนะถามเยอะไปไหมแผลมีแผลด้วยแผลมันก็มันต้องบอกไหมครับแผลเนี่ยอืมแผลอืมมันทันตรงไหนมันก็ตีตรงนั้นแหละครับอืมตอบตอบได้ดีตอบได้ดีพอทันหัวก็ตีหัวครับพอไม่ทันหัวบางทีก็ตีตัวบ้างอืมนะแผลอืมหูตานิดหน่อยนะครับอืมอ่าไม่หูนะพี่ไม่หูนะถ้าถ้าหูเนี่ยผมผมไม่ค่อยถนัดคู่ต่อสู้ว่างั้นนะอ่าถ้าหูไม่ไม่ค่อยถนัดก็คืออย่าตีหูเขาเดี๋ยวเขาจะขาอ่อนเขาว่าอย่างงี้นี่โดนหูมานี่ยังไม่ฟื้นเลยบอกอ่ะเอามาเที่ยวนี้ถ้าโดนซ้ำไปอีกชิบหายเลยเขาบอกโอ้เราต้องไปลุ้นไหมว่าไก่เรามันจะตีหูเขาไหมนะครับยังไม่จบนะแล้วชวนเราขึ้นชั่งกิโลอีกนะครับพอขึ้นชั่งปั๊บโอเคน้ำหนักสูสีนะครับสองโลแปดจุดหนึ่งนะของเขาสองโลแปดจุดสองนะฮะโอเคสูสีแต่เสียเปรียบนะครับพอชั่งกิโลปั๊บไก่เชิงเสียเปรียบทันทีนะครับผมเขาก็เราเป็นพม่าเนาะเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าหุ่นมันจะค่อนข้างสูงหน่อย อ่าพี่พี่สูงกว่า ไก่เชิงนะไก่เชิงมาอ่ามาถาม พี่สูงกว่าผมนะอ่าครับครับสูงกว่าครับผมเป็นพม่าครับน้ำหนักเท่ากันแต่เราเราจะต้องสูงกว่าเขาอ่า งั้นพี่ปิดตอให้ผมเยอะๆหน่อยนะ นะตอไก่ผมน่าจะเป็นไก่คือไก่ผมลูกแหลมตอประมาณสักห้ารอบ พี่ปิดแปด ผมผมต้องปิดแปดอืม เขาเขาปิดห้าต่อเท่ากันนั่นแหละ นะครับเขาปิดห้านะเขาบอกเขาเขาเตี้ยกว่า ฟังเงื่อนไขแล้วมันอึดอัดมากเลยไม่รู้จะตีช่องไหนยังไงนะครับ สำหรับไก่พม่าตีเชิงนะถ้ามันไม่มีตอแล้วมันก็ไม่รู้จะทำยังไง นะฮะไม่รู้จะเอาเพไหนไปตีแล้วห้ามตีหูนี่นะ มันไม่ได้หรอกผมว่านะมันเป็นเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับ นะ มันเป็นไปไม่ได้ผม เฮ้ยเราเป็นพม่าตีเชิงมันจะหาคู่ยากขนาดนั้นเลยหรือนะครับ พอถามมันก็ถามเยอะ เยอะจริงบางคนเยอะจริงๆเยอะคนนี้อีกนะครับ นะผมเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อน นะครับ เราก็เขาบอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกพี่ทุกวันนี้ ถามเชิงกัน เยอะ นะครับ ผมก็เลยอ่ะโอเค ไม่เป็นไร ผมยังไม่ผมยังไม่ตีแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ไปเสร็จ ไปส่วนเลยมอน ไป